คู่ร้องคู่ล่ำเปรียบดังผัวกับเมียกันแม่นบ่ขึ้นบนเวทีเขาว่าผัวเมียนี่คือคู่คอยสั่งผัวเมียนี่คือคู่ปรึกษากันบัดนี่ผัวเมียนี่คือผู้ถามกันโลกสิเก็บบ่ได้มาเบาเลียงลำทำสิเก็บบ่ได้มาว่าโลกหรือทำถึงทุกขังอนิจจังเป็นคำหมอหนาถามเราสักวันเลย เอาก็เดียวปักละ อ๋อลืมตัวละ ประกาศประชาสัมพันธ์เด้อโทรศัพท์ผู้ใดหล่นหาย มิกกี้เมา นี่เด้อผู้ใดเฮ็ดเฮียหล่นหายก็มารับเอาเด้อครับผมแต่ว่ามีรหัสบ่นี่ มีรหัสมาใส่เอาค่อยสิได้เด้อคันใส่รหัสบ่ถือบ่กล้าให้ยันมาตัวเอาเด้อเอาไว้นี่ละไปบัดนี้เลยบักลามือของตั้งใจ ใหญ่สุคนแล้วแนวใดดีแนวใดมวนมีให้เฮ็ดเอาพี่น้อง หมอลำโชคชัยอยากให้ดีสู้ฮานตีเสมอไปกับบ่มีผู้สู่แม่ดาวเอ้ย <laughs> คันที่ซัวเสมอไปกับบ่มีผู้จ้างเนาะพอสอเนาะมันต้องมีที่ดีที่สัวละการล่ำเอาในย่ายบ่ได้บางมือเป็นผมบางอารมณ์เป็นม่านบางประการเป็นหยักคิดคักๆกว่าคนสองขาละพี่น้อง เอาเด้อควายอีดำพอเบอรีมานเห็นนางเผือสักอันหันตอมจานั้นเด้อละข้าดูเรื่องเขาอมเดิงเขาเต่าต่อมาแข่งกันดูเด้งมาที่อยู่ภูมิฐานจะรู้จักอันกันเมื่อมาเด้อแล้วเขาแก่งาทำกาเด้อเป็นจนสิ้นอันแต่เป็นจนเจนวินลินนำตินลินลาเด้อดงเดิมทำเดือพอเรื่องไหนจนสิ้นลามจนสิ้นอรินลามาทางเธอเดียวอันนี้ทำไม่แต่พืชเมื่อดีคุณแล้วก็ไปหามารำเอือหลักโซความรู้ให้เดิมพอกระสังมาสู่แม่นมาสู่ตินตะมาเต้นยอมแต่ได้ยองเด้อนางดือเด้อนางเด้อเด้อนางดือ ได้ครับ จ้าแม่พยาบาลอ้อม ขอสอดแบบบ่ถาม จ้า โอ้ยก็ผู้งามเทตะกี้ก็คือบ่พอจังสี่เนี่ย เอาเด้อพอได้นำพอฟาดกะลามเบิดขึ้นไปให้นั่นเด้อละเสียได้ดึกตื่นดึกแต่บักได้แข็งได้ไปสีเป็นละค่ะแม่นคนใดไปสีงอมเกินเขาเอาละโนแม่นหมอน้ำทำกันมานี่เสียน้ำมันดีทำกันเดิมบอมได้บ่นอนสนเจ้าสนจะบาคาลาบอกต่อกันมีจักกีละค่ะแม่นน้อยสั้นตามทันเดียนมามักปัญหาอันดื้อทำแต่บ่นอนทางเจ้าสันเด้อพอกะย้อนเบาเบายุนเบาเบาบังเดิมพอเด้อ น้องเอ้ยถ้าเด้อเมียครับแต่บ่ดองเบามาดองเบาก็แม่นสู้ฟังแม่นผู้ใดละค่ะแม่นมาตั้งน้ำมาสะกุลไทยได้บ่นอแม่นบ่น้ำทำกับบ่เบาเขานั้นเด้อสิทำกันบ่กันบ่ได้เดินก็ทางไม่หรือบ้านเธอละค่ะแม่นมนใด มนใดบ่ห้อมเดือเรื่องใดเมาพื้นใดผมก็ได้แม่นละก็ได้สมนะมาโนนึกเตือเธอแม่ละเธอมักถึงแขนลามถึง กันละมาได้เราป่าบ่รันเด้อใบหาใบนาใบนาไผมันตามสร้างคนซื่อๆมอแม่นเสือเด้อนะมอแม่นสร้างคนข้างบ่ทิ้ง หมอแคนยิ้มหน่อย โอ้ยิ้มบ่ออกเมื่อนี้บ่หมันปันไดพานาวา เอาเด้อพอได้อีลำพอเพื่อเด็กมาละบักหาลำกันแข่งละจะคนสู่แต่งบทการบ้านก่อนมีแนวใดมันละก็แข่งมาดุดจุดพ่อสู่คนสู้ละก็แม่นเป็นหมอหากินเดียวปากบุตรเต้นทุนนั่นละแม่นเต้นทำมาได้เอาแต่บุญกรรมละแต่สินละแต่ทำไปอะไรไปสัวแพ้นั่นเด้อนัสนะได้หวมมาแข่งสันนำรุ่นเต้นตูแต่เป็นงำงำมีเสียงมีซื้อเจอเจ้าเจอจำหน้าจำตาไผพิษไผข้าดูตัวละบอลเกมันละก็พูดละก็แม่นนั่นเพนั่นแพ้ละแพ้ละบอคนบอข้าเบอร์รินนอติกกับยังไงเจ้าเป็นไผเขาได้เป็นละมันจ้าเจ้าเป็นผาแม่คณะซาปกครองปกลานหมอโชคไทยเสเป็นปันสันเจ้าอยู่ซ้ำมือเจ้าเป็นเขยเสเป็นพรเท่าเจ้าเป็นเนาพันนกพกนาและเสเป็นสันซาเตือนสะพสันเทียนลามสลาเทนเดอนางดือเดอนางดือเดอเดอนางดือ มันเป็นยังไงแม่มันเป็นตะเบิงบอกคือเบิงคักแท้ <laughs> เขียนคิว3 ชั่วโมงมันเป็นตะไคร่แน่เนี่ยบอเดี๋ยวนี้เต้ยลงเมากันสักอน มาเตยกันเถิดเธอจ๋ามาเตยกันเถิดเธอจ๋ามาเถิดควันตาละมาเตยดอกกะละมาสุขมาสลามาพันกุมเกี่ยวรำสิ่งคนเดียวให้เสียวอารมณ์เถิดกันนาและตะพาสุขสมพระร้องเอฟกลมมาสุขสมหรือไทยขอเคียงกายคู่กับพี่ใช่มาได้ไหมคนดีขอเคียงกายคู่กับพี่ใช่มาได้ไหมคนดีกายจังมามีลำเตยมาจะหามันเตยละมาเตยให้มนไอเขามาเชิญชวนละมาเตยสู่เต็มแต่ปอละเขาสกันโอ้ลันลันนะบางคนฟังนินนานันลันนาคนฟังนินนาดอกดังอาหอมอยู่กลางบ้านดอกคิกดอกจานบานย่ำนาแรงเก็บน้องในแดงเบกบานตอนไหนหอมยนหัวใจแค่ไหนเล่า ฟังเสียงแคนสุดแสนอะไร กันเป็นละเพลงไทยเราใจเริงรำอยากดูดแก้มน้องประคองสาวอยากจูบแก้มขาวอย่าถือสาอยากจูบจอมควันไปปัญหาองค์ชื่นอุราดังฟ้าปลาดีกะจังบะมีลำเตยมาจากหามันเตยละมาเตยกะใส่เวียเท่าไหร่มีเท่าไหร่ให้เด้งให้เด้งอ้อให้เด้งให้เด้งโอเคเต็มเอาใส่กันละหอมกินจับจันละชั้นทนบ่ได้มันเสียวในหัวใจเด้มันเสียวในหัวใจอายหัวใจอาย ฟังเสียงแคนสุดแสนอะไร กันเป็นละเพลงไทยเราใจเริงรำอยากดูดแก้มน้องประคองสาวอยากจูบแก้มขาวอย่าถือสาอยากจูบจอมควันไปพันหาองค์ชื่นอุราดังฟ้าปลาดีกะจังบ่บินลำเตยมาจากมันเตยละมาเตยอาศัยเบียเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ให้เร่งให้เด้โอ้ให้เร่งให้เร่งโอเคเต็มเอาใส่กันละหอมกินจับจานมาชันละทนบ่ไรมันเสียวในหัวใจเด้มันเสียวในหัวใจอายหัวใจอาย ขอบคุณอาสอหลายๆครับพี่พ่อ โอ้ยสุดยอดไปเลย ไก่บ่ไก่มาได้มาอย่างเดียว ตีตาลีตีตีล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 ี อ่ะไล่ซื้อและน้ำเจ้าภาพเพื่อนได้อ่านไปแล้ว บัดนี้เจ้าภาพอุทิศส่วนกุศลให้แด่ผู้ไตไว้ชนเรื่องล่ำยุติกาไว้สะก่อนพี่น้องในตอนนี้เจ้าภาพสร้างน้ำกระทำบุญคือ ผู้ล้มเสียหายตายเสียจากสองดวงจิตวิญญาณคือพ่อ อายุเท่าไหร่น้อนี่สิเอิ้นคุณพ่อหรือ เอิ้นพ่อไปก่อนเนาะคุณดุลยวัฒน์เปสี คุณสุริยะมาพลับล่มเสียหายตายเสียจากความตายนี่แขนข้อสุบัติอย่างธรรมดาแม่คนเฮาเกิดมาสังขารสังขารายืมพญากรรมไม่ค่าเพิ่นว่าหูจักเบิดละว่าต้องตายแต่ตายเมื่อใดดิบ่รู้หูจักแต่เมื่อเกิดเกิดเมื่อใดเขียนใส่สูติบัตรไปหาตายมรณบัตรเตรียมตัวปั๊มเรียบร้อยนี่ละเรียกว่าสังขารสังขารกับบ่มันอานิจังบ่ตั้งเทียงลั่งเทเจ็บป่วยไข่ตายแล้วว่าหาสุน คอยได้เลี้ยวไปเอาวาดมาดีแท้ส้มตำดอดอดอเอาให้เลี้ยวให้อีกสาธุให้ได้กลับขึ้นไปหลายๆเด้อ คุณเบสกับม่านรอบนี้คือส่งเป็นเขาคอนลอนดีแท้สนอก <laughs> คนไข่เนียเนาะมาย่ำไหนกับไข่เนียเบิดทีมเพิ่นนั่นละขอบคุณหลายๆให้มาลอยบาทให้ลังไหลขึ้นไปไหลก็เก่าเด้อไปทางไหนก็ตลอดปลอดภัยพวกเอาเงินมาให้กระได ไผบ่ท่านเอามาให้ไปทางไหนก็ระมัดระวังรักษาโทไผโทมันไปสะก่อน อ่ะบัดนี้ความไตนี่แขนข้อสุบัติยางไผกะแขนอ่อนต้อนเสมอดำดังกันเพิ่นว่าสังขารขอนมันแปรไปดอกปิ่นเปลี่ยนประดุดคือตีนเกียนคือสิหันจะหนอมาเลี้ยวสาอยู่บ่เศร้าแรงและเศร้ากะตะเปลี่ยนเวียนบุญมากกะบุญไผมันแข่งกันบ่มีใดคนอยู่ในหุ่นห่อพะโลกาฟานเด ห่อคือจังเสียกผูกคออานิจจานั้นด้วยสวยสินมาต้องจุมตัณหาโมมุมุงก็คือเมฆหิมะยากผู้ไปได้ละสี่พันไปได้หนีมุมมีแต่ขอดมเจ้าคนเดียวเสด็จจากยากกับผู้สิคามอุลอยน้ำแม่กระแส เพิ่นมาโลกบ่แน่แนวแน่คือละครทุกเดือมีกรรมกรลักกินเดือสินจางแล้วแต่บุพเพสางปังลังผู้ใดดอกคนบอกหมอได้ว่าคือดำ ดัง ราคอนว่าคือดำดัง ราคอน เด้อคนฟัง โอ้ยโอ้ยเด้ โอ้ยน้อม เด้อแฟน ขอบคุณหลายๆเด้อพอเด้อ นี่ละพ่อเอ๋ยต้องมีหนาวมีหอนประจำอยู่ไผมันต้องโมกันพันแปดแต่ละคนจนสิ้นเมียกินกันไปไผมันกระสันสูตรวัตมีหยกใหญ่ผลายหน่อยอันคอยตามเป็นจ้างสันได้ได้ว่าสังขารในวัฏสงสารวัฏมุนหมุนล้อมหอมแล้วยังมีเหม็นละเย็นละยังมีหอนคือละครนอกเขา วาม ผู้ใดหาวปรับเทียละ20เด้อแม่เพี้ยน นี่ล่ะพ่อเอ้ยอาหานิจาวัฏสังขารามันเป็นของบ่เที่ยงมันเดือหันเลื่อยอยู่เสมอคนฟังเอ้ย น้องเอ้ย ลันเดิม นะเพราะฉะนั้นแล้วคนเน่าเกิดแบบใดตายแบบใดข้าวแถนตั้งลงเต่าบ่ลอข้าวบ่ลอบ่ลอล้อมคนมาอยู่กุนอยู่ใต้บัดดีแม่มาอยู่ไห้หน้าแม่นมาอยู่เด่นหน้าหน่อยมาปลูกอ้อยลำเดียวหลังจากไฟมาไล่กันใหม่ลงมาทั้งโลกตอนนั้นโลกนี่บ่ท่านมีคนหลังจากไฟมาไล่กันใหม่ทมาทั้งโลกใหม่ทั้งโลกกว้างจนกว้างป่าเป็น ฝนแสนหาตกลงมาห้ำดินบัดนี้แม่ พ่อตาห้ำเสร็จแล้วขี้ดินเลยหอมกบเอาไปเท่าสันผมผัวเมียทั้งคู่เหาะลงมากินดินเดียบัดเนี่ยพ่อตากินอิ่มแล้วสั้นเสียมเหาะขึ้นบ่ได้บัดนี้เลยจำเป็นละได้ตั้งหลักปักฐานอยู่เมืองอิปตนครจึงได้ลูกได้เต้ากะลอยเอ็ดคนจริงมิตรพวกสยิงใส่แก้มแซมเนนับตั้งแต่ตานตะลาไปสวนวนตั้งซอบอคำตันสีสันฝ่าขาดป่าปาดเขียวนี้ทนงสินตั้งตองเที่ยวทองไปมาตาลัทธวิรุณละหากุมาแสงสีนาลีนลมพกขบูพกขเวนางเกนเก๋เกนแก้วนางสุนเซียวแก้วข้อเสียนคำเพี้ยนคำอาดอาลาคำผิวคำผิวข้าพงผีพงผีกองกอยผีสงอยผีหลวงผีปวงสุมนีผีพงแก้มแน่ คนเกิดเลี้ยวผีนั่นเกิดต่ำเกิดซื่อๆแต่บ่ท่านแพ้ตอนสิแพ้ตอนที่สองตอนไหนบัดนี้แม่ตอนพญาแถนไล่คนเขาหมอนำเต้าเพราะแต่เขาเรียบร้อยแถนกับเราเลยปิดอธิษฐานพอดีบัดจอนลงบ่มีสาเต้าจึงตกจากป่าลงมาลกลุมไปทั้งพุ่มบินไตดินดาวเอาเขานี่แหละเต้าตกสู่เมียงคนคนเลยจะมาจากคนหูเต้าเด้อละแม่นเล่าเบาเขาเด้อจำเนียจำเนียเด้อลงเดิมตอนดีแม่เต้าตกจากป่าบาเธอเบาบาไปท่านเจ้าไรรำต่อพินิท่านเรื่องเดิมพอพงสาวันนันมาปะปะขันงูตะบะเฮามาสุบะซ้ำกันขันเข่งเพ่งไปยังเลี้ยงซอสีรอไปบ่ถอยลำขี่ไลหมอสมเงินได้ละแม่นคันเรามาสมมาซื้อเป็นหมอรอแต่ฟังก่อนทำมาบะท่านปืนจะมาขึ้นลำดุลละบังเด้อปากบุญรอถ้ากินเขาปุ่นพอเด้อป้าหาตาย เอานี่ละบัดนี้ก็เลยได้เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาจึงแพ้ไปนาแต่บ่ท่านไตบัดสิตายไตบัดใดตอนพญากรรมบัดนี้ลงมาถามบัดนี้เอ้ยมนุษย์สาโลเกขันสูเกิดเลี้ยวให้สูอยู่สะเด้อคนเฮากับผัดว่าจักจักพนากะสั้นสูเกิดเลี้ยวขันสูไตสะเด้อสั่นพนะคนเฮาผัดจัง พนะเลยรับเอาพร้อมบาดจึงได้ฟาดเกิดไปขอพรสะเด้อแม่ขอเอาคนละตอนทั้งน้องทั้งปีทั้งผู้หนึ่งว่าผู้ขาอยากไต่หงทั้งผู้สองว่าผู้ขาอยากไต่หาทางผู้สามกับผัดว่าผู้ขาอยากเท่าไต่คนมันเลยไต่ต่างกันเลยมีไต่หาตายหงเท่าตายสามอย่างแรกเริ่มกันตายมีสามอย่างเท่านี้สมมตินี่ตายแล้วเอื้อนบ่คือกันพระตายเอื้อนมรณภาพขี่กระโมยตายเอื้อนมับมัง รัฐบนตีตายเอื้อนอสัญญกรรม คนเฒ่าคนแก่พี่น้องเขาธรรมดาเอื้อนบทบุญ ขันกระเทยตายเหตุจังไหนมานี่ เอื้อนขึ้นลืน หมอแค้นตายเอื้อนดับแนว มันบ่มีผู้สืบต่อ เอาฮันดีแต่ว่าเอายังเฮอแล้วพวกเอายังเหลวแต่บ่มีแนวให้แต่พระดำแบบไม่ไทยมาที่ทุ่มดำเบียผสมเบิ่งเงยพังจังหนึ่งเธอจังมาแล้วก็เป็นเขาพระเอิญหมู่กินทำแล้วยิ้มไปดำเบิ่งเงยโอ้ยดันนาท่านเดือพวกหาทางลำกับบ่สุดบ่สินให้ลำขึ้นแม่นละกะดินปั่นเต้าปินต่อปากดเพิ่นเด้อสีใดหอขันพระมานำเก่ง อาลุยบักลาลุย เฮ้ย อ้าวรอบนี้ละเพลงก่อนสิลงจัดการให้เพราะว่าสิเป็นก่อนแบบว่าถามถ้าจะเข้าลั่วทะเลก็สิได้รอบนี้ใจเย็นๆคอยเฮ็ดคอยทำพวกน่ะเอวแม่คอยทะฮอนใส่เอื้อนน้องใส่หมอหนึ่ง <laughs> เอวคนนายเพียนทอง อันชายอิสระนี่พ่อน้อยใส่เราไปนอนละตี เป้าของบุญกับเจ้าภาพก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนแบบว่าถามแม่ผู้ใหญ่ โอ้ยขันแม่ผู้ใหญ่งามปะนี่เขาอยากย้ายบ้านดี เอามาคุณเบสมาฟอน เอาเด้อพอดีลำพอพวกหาทางลำกับบ่สุดบ่สิ้นให้ลำขึ้นแม่นละกะดินปานเต้าบินต่อปากดเพิ่นเด้อสีได้หอหันพมานำกิ่งนาพอนำขึ้นแม่นละกะเด้งดินดมดินแต่แม่นญาติได้ไหลบทผู้รอเพิ่นหมอมีตุ่มละกะแม่นมีเตือกะน้องลองนายเรียวจังแม่นยันแม่นบ่เปียวฟักลงปันลามเดิมหมอมีเด้อละแม่นบอนสามบอนสามาโรเรียงเดียงสาพอปันแก้วแต่แม่นตื่นมาก็น่าตื่นสร้างนี่ลันแบบนั้นแบบดำกะนะพุทธะไทยสบมีขึ้นมีดงกิ่งดอกกิ่งลองลำกิ่งลองลาเดือดงเดิมถ้าแม่นไก่พ่อแบบแบกแม่นตีธรรมดามาแข่งบางบางเรือตั้งแต่อันตะตั้งป่าเทวันลานฟังเสียงลมนั่นแหละแม่นบอกขมาดมโนเด่นเล่ปันเก๊กตกเที่ยหอดตายยันแก่ปันดันเตพระดาบันตนดีฟังเด้อเมละมาได้ขันตีขันตีจักจำหรือจำนมากุ้มหรือกำจักจำดืนนี่ละมาเท่าติดสีเตเฮ็ดเผิงนามูเปิดเราเด้อลุงดือเด้อลุงดือเด้อเด้อลุงดือ เอาเด้อพอได้นะพอลำนั้นเด้อละพระคำความเก่าความเก่าเก่าเทียกะบ่ใหญ่พวกผู้ฟังพากันท่ากะแม่นเป็นสารพันเมาเรากันปรากฏคนเด้อละแม่นเด้อลันในภาคอีสานลำบ่มีแม่นตักกะมาในหาลำดังกลางซาเด้อเดียวแล้วกะแม่นกาสมานามาไรคันตีมีสุมผ้ากะแม่นซักสิวะสิเดผมสีแค่นาคือพัมปืนเต็มมาซามาสมาซาสนมีขึ้นมีรงกิ่งปฏิเตนลามีเตนลาเด้อรงเดิมให้สัทธาได้เจอจำไม่งานรุ่นมีหลักฐานแม่นละกะมุนละกะวิสิมปาดมีซากโหดละแม่นลงล่างลนละปะตุมตวนลนหูให้รุ่งคอละกะแม่นขึ้นสู้ขึ้นสู้ท่านไม่ไก่ทรงให้มันตูเด้อละแม่นตรงมาคือของเมืองเทียนจังสีมีอันละคะแนนเปอร์เซ็นต์เต็มน้อยมีสับแจงเด้อท่าแรงซอยแรงซอยกลมกว่าละพอนเด่นฟ้อนแองลาเด้อรงเด้อให้นั่นเด้อรูปร่างของแกอัวของแกได้พอแล้วแกการดึกเข้ามาได้ละแม่นลำโยนลำเดือพอมาสีโยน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 ละคือต่างเทียมเมียผัวนั่นเด้อเท่าแก่เส้นไทยเมื่อบางสงลาน